สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง flipsmile วันนี้นะครับผมจะมาสอนควงบาลิซองในท่า Catch Blade นะครับก็ไม่แน่ใจว่ามีคนเคยทำมาก่อนไหมหรือว่ามีชื่ออื่นไหมนะครับเพียงแต่ผมตั้งตามการกระทำก็คือจับที่ใบมีดนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเป็นยังไงเรามาดูกันเลยครับโอเคสำหรับ Catch Blade นะครับก็จากคลิปที่ผมลงไปเนาะคลิปนี้เราจะมาสอนด้วยมีดซ้อมละกันนะครับจะได้ปลอดภัยต่อตัวผมเองแล้วก็ต่อคนดูด้วยนะครับโอเคเราจะได้สาธิตกันได้ง่ายขึ้นสำหรับ Catch Blade เนี่ยครับเราไม่ใช่แค่โยนแล้วก็ จับให้โดนใบเท่านั้นเพราะแค่จับโดนเราอาจจะโดนบาดได้นะครับโอเคเริ่มต้นเนี่ยผมเลือกที่จะเปิดด้วยการโยนจากด้าม Safe Handle นะครับแล้วแต่ว่าเราจะถนัดท่าไหนนะครับแต่ว่าให้มาจบที่ Bite Handle นะครับเมื่อกี้ผมพูดผิดเป็น Bite Handle นะครับ เวลาเราโยนเนี่ยพอเราโยน Bite Handle หลังใบมันจะหมุนเข้าหาเราครับ หมุนเข้าหาเราจังหวะเนี้ยครับจะต้องมองให้ทันนะครับแล้วเอานิ้วเข้าไปจับ ทีนี้เวลาเราจับครับ ห้ามงอนิ้วเด็ดขาดสมมุติถ้าเราจับ แล้วงอนิ้วในลักษณะนี้นะครับนิ้วโป้งนิ้วชี้ชนกันหรืองอเล็กน้อย 1 นิ้วเราจะโดนคม ถ้าโชคดีมันอาจจะไม่บาดแต่ถ้าโชคร้ายกว่านั้นครับสมมุติว่าเราจับแล้วแรงนิ้วเราเนี่ยจับไม่พอตัวมีดไหลลงครับเกิดอะไรขึ้นนิ้วเราไปอยู่ด้านหน้าคมนะครับไหลลงโดนบาดแน่นอนเผลอๆบาดหนักด้วยนะครับดังนั้นเวลาเราจับใบมีดเนี่ยเราจะใช้วิธีการคีบและ ยืดนิ้วให้ตึง นะครับแทนที่เราจะจับปุ๊บโดนบาด นะครับเราจะจับปุ๊บเก่งนิ้วไว้เก่งนิ้วชี้นิ้วโป้งไว้จับในลักษณะหนีบแบบนี้ นะครับเห็นไหมว่าคมมันจะอยู่ตรงกลางมันจะไม่บาด นะครับต่อให้มันลื่นไหลหลุด มันก็ไม่บาด นะครับอย่าจับแบบนี้นะครับไม่งั้นโดนบาดแน่นอนแค่คีบในลักษณะนี้เก่งนิ้วชี้และนิ้วโป้งเอาไว้นะครับทริคง่ายๆแค่นี้เลยโอเค เราก็จะมาจับกันที่ด้าม bite handle โยนแล้วเล็งที่ใบนะครับ ปุ๊บแล้วก็คีบ จะลึกหรือว่าจะตื้นก็ได้อยู่ที่จังหวะที่เรามองนะครับแต่ว่าขอแค่เก่งนิ้วไว้อย่างอนะครับโอเค จับ bite handle โยน ปุ๊บ คีบในลักษณะนี้ นะครับคีบนะครับ อย่างอันเนี้ยก็จะแม่นหน่อยก็จะอยู่ปลายนิ้วเลย นะครับเราก็คือเก่งนิ้วไว้เหมือนกันแต่ว่าจับตรงนี้เลยมันก็จะสวยหน่อยนะครับโอเคพอเราจับได้แล้วแบบนี้เนี่ย เราก็แค่เอานิ้วกลางขึ้นมา แตะ ปล่อยนิ้วโป้งนะครับเอามาทำหน้าที่แทน แค่นี้ นะครับแล้วก็เหวี่ยงขึ้นนะครับเหวี่ยงปุ๊บรับแค่นี้เลย โอเคลองไปฝึกกันดูนะครับ ครับก็จบไปแล้วสำหรับท่า Catch Blade นะครับก็ลองไปฝึกกันดูแนะนำว่าเด็กๆนะครับฝึกกับมีดซ้อมก่อนอย่าเพิ่งไปลองมีดคมนะครับเพื่อความแม่นยำแล้วก็ความปลอดภัยเนาะโอเคเราก็ถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ